สองร้อยสิบเจ็ด สองร้อยสิบแปด สองร้อยสิบเก้า สองร้อยยี่สิบ หลายหลายมันบ่แม่นน้อยๆเดะนี่ นี่มันน้อยๆมันทรงน้อยซื่อๆแต่ว่ามันหลายเดะเพราะว่ามันตัวน้อย สวัสดีครับเจิดๆครับพี่น้อง สมาชิกเซียนกุ้งทุกท่านนะครับผม วันนี้สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งกันนะครับว่า ดักกุ้งฝอยโดยตุ้มหนึ่งหลัง มันสิได้กุ้งจักโตครับพี่น้องครับ อ่า ตอนนี้เราก็ได้ไปยามมาแล้วนะครับ มาลุ้นไปนำกันครับพี่น้องครับ ใส่ตุ้มหลังเดียวสิได้หลายขนาดใด จัดไป เจิดเจิดโอ้โหพี่น้องครับ สุดยอดเลย แม่งเห็นบ่ครับใช่ล่ะข้างในเบิ่งจั่งใดล่ะ เห็นบ่ครับพู้นเต้นโดดดงทางในเห็นบ่ครับ โอ้โห เดี๋ยวไปเทให้เบิ่งอยู่บ้านครับผม ป๊าด โอเค ไปเรา โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราสิมานับไปนำกันเลยครับว่าได้จักโตนะครับผม มานับช่วยกันครับ ครับพี่น้องหลังจากเลือกบักหอยออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็สิมาเริ่มนับกันเลยนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับพี่น้องมานับไปนำกันว่ามันสิฮอดร้อยโตบ่นะครับผม ไปเลยเราสินับใส่นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สิบสาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด โอ้ เต้นออกไปไกล ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปด เอ้า บ่ทันลง ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม โอ้ หกสี่ เต้นไปทั่วแท้ หกห้า หกหก หกเจ็ด แต่เต้นออกนี้ก็สิบกว่าตัวละ หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ ทันได้พอครึ่งอยู่ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเอ็ด กลายแล้วพี่น้องกลายร้อยแล้ว ร้อยสอง ร้อยสาม ร้อยสี่ นี่ล่ะ ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ด ร้อยแปด ร้อยเก้า ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสอง ร้อยสิบสาม ร้อยสิบสี่ ร้อยสิบห้า ร้อยสิบหก ร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบแปด ร้อยสิบเก้า ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเอ็ด ร้อยยี่สิบสอง ร้อยยี่สิบสาม ร้อยยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบหก ร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบเก้า ร้อยสามสิบ ร้อยสามเอ็ด ร้อยสามสอง ร้อยสามสาม ร้อยสามสี่ ร้อยสามห้า ร้อยสามหก ร้อยสามเจ็ด ร้อยสามแปด ร้อยสามเก้า ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่เอ็ด ร้อยสี่สอง โอ้ ตกอยู่ลงข้างล่าง ร้อยสี่สาม ร้อยสี่สี่ ร้อยสี่ห้า ร้อยสี่หก ร้อยสี่เจ็ด ร้อยสี่แปด ร้อยสี่เก้า ร้อยห้าสิบ ร้อยเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ร้อยห้าสี่ ร้อยห้าห้า หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเก้า หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกสอง หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสี่ ร้อยหกสิบสี่ครับ ต่อไปครับบ่ทันได้เบิดบ่ทันได้เบิดพี่น้อง ร้อยหกห้า ร้อยหกหก ร้อยหกเจ็ด ร้อยหกแปด ร้อยหกเก้า ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดเอ็ด ร้อยเจ็ดสอง ร้อยเจ็ดสาม ร้อยเจ็ดสี่ ร้อยเจ็ดห้า ร้อยเจ็ดหก ร้อยเจ็ดเจ็ด ร้อยเจ็ดแปด ร้อยเจ็ดเก้า ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ ร้อยแปดห้า ร้อยแปดหก ร้อยแปดเจ็ด ร้อยแปดแปด ร้อยแปดเก้า ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าศูนย์ ร้อยเก้าเอ็ด ร้อยเก้าสอง ร้อยเก้าสาม ร้อยเก้าสี่ ร้อยเก้าห้า ร้อยเก้าหก ร้อยเก้าเจ็ด ร้อยเก้าแปด ร้อยเก้าเก้า สองร้อย สองร้อยหนึ่ง สองร้อยสอง สองร้อยสาม สองร้อยสี่ สองร้อยห้า สองร้อยหก สองร้อยเจ็ด สองร้อยแปด สองร้อยเก้า สองร้อยสิบ สองร้อยสิบเอ็ด สองร้อยสิบสอง สองร้อยสิบสาม สองร้อยสิบสี่ สองร้อยสิบห้า สองร้อยสิบหก สองร้อยสิบเจ็ด สองร้อยสิบแปด สองร้อยสิบเก้า สองร้อยยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สองร้อยสามสิบ สอง สี่ หก แปด สิบ สองร้อยสี่สิบ สอง สี่ หก แปด สิบ สองร้อยห้าสิบ สอง สี่ หก แปด สิบ สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ สามร้อยป๊าดก็สิสามร้อยนิดๆนะครับพี่น้องยังเหลืออีกประมาณเจ็ดแปดตัวแต่ว่าก็ตีเป็นสามร้อยนะครับพี่น้อง ป๊าดครับผม ผมก็บ่เคยนับคือกันจักเที่ยนะครับผม มื้อนี้ล่ะมื้อมานับมื้อแรกเลยเที่ยแรกเลยที่มานับครับผม นี่ครับพี่น้อง ป๊าดข้อยก็บ่เคยนับคือกันนะครับผม ร้อยสามร้อยตัวนะครับพี่น้อง ไผว่าบ่ถึงร้อยครับตุ้มน้อยๆนี่ ตุ้มน้อยๆนี่ผู้ใดว่าใส่บ่ถึงร้อยโอ้โหบ่แม่นเด้อครับพี่น้อง ตุ้มหนึ่งนี่ได้สามร้อยตัวครับมันคือน้อยซื่อๆครับแต่เห็นคือกันครับว่าหั้นนับไปนำกันได้สามร้อยตัวครับผม หลายหลายมันบ่แม่นน้อยๆเดะนี่ นี่มันน้อยมันทรงน้อยซื่อๆแต่ว่ามันหลายเดะเพราะว่ามันตัวน้อย คันตัวใหญ่ก็สิ บ่ได้หลายปานนี้นะครับผม เห็นบ่ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ก็บ่เคยนับคือกันนะครับมื้อนี้ก็ไขข้อกระจ่างไปหนึ่งข้อนะครับ ตุ้มหนึ่งหลังสามารถดักกุ้งได้สามร้อยตัวครับผมสามารถยืนยันได้นะครับ หั้นหม้องใดกุ้งหลายสิได้หลายกว่านี้ครับพี่น้อง เต็มลิมิตมันบ่แม่นสิเป็นพันพู้นบ่ครับนี่แหละครับผม ตุ้มหนึ่งก็สามร้อยล่ะ ส่วนสี่สิบ ก็สิเป็นสามพันพู้นนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้เราพิสูจน์ให้เบิ่งนับให้เบิ่งแค่ตัวเดียวครับคันหลายกว่านั้นนับบ่ไหวครับพี่น้อง โอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องเซียนกุ้งนำด้วยครับสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เจิดเจิด